สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ใน Relax in Heart Podcast นะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ ฟิล์ม เนื้อหาที่เอามาในวันนี้นะครับ ผมมาจากคุณเจมส์ไมเคิลซามานะครับ ผมเขาเขียนบทความมาไว้ว่า สิบห้า แนวคิดของคนที่มีความมั่นใจจะคอยบอกตัวเองอยู่เสมอ นะครับ เขาบอกว่าเวลาที่เราต้องการจะทำอะไรก็ตามเนี่ย ความมั่นใจนั้นมันเป็นสิ่งสำคัญ พอๆกับทักษะในการที่การทำสิ่งนั้นให้สำเร็จนะครับ ความมั่นใจมันจะเป็นเหมือนแบบยาวิเศษที่ช่วยทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จอะไรหลายๆอย่าง หรือทำอะไรหลายๆอย่างออกมาได้ดีขึ้น นะครับ และแน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นคนมีความมั่นใจสักเท่าไหร่ แล้วเราจะสามารถกลายเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองได้อย่างไรนะครับผม ลองมาฟัง สิบห้า แนวคิดนี้ดูนะครับ แนวคิดแรกครับ ให้เราเลือกค่านิยมหรือว่า value เป็นของตัวเราเอง ไม่ใช่เลือกตามที่สิ่งที่สังคมต้องการหรือคนอื่นต้องการให้เราเป็นนะครับ เช่นคุณชอบเพศอะไร คุณเป็นคนประเภทไหน คุณนับถือศาสนาอะไร คุณชอบพรรคการเมืองไหน อะไรทำนองนี้นะครับผมที่คุณควรจะเป็นคนเลือกด้วยตัวของคุณเองนะครับ ข้อที่สองครับ เราต้องควบคุมการตัดสินใจของเราเอง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราต้องยอมรับผลของการตัดสินใจนั้นๆ คนที่เป็นประเภทคนที่แบบว่าพอคุณได้ทำผิดพลาดอะไรแล้วคุณขอโทษไม่เป็นเนี่ย หรือว่าผิดแต่ก็ไม่ยอมรับนะครับ คนประเภทนี้คุณอาจจะต้องปรับปรุงข้อนี้ซะหน่อยนะครับ เพราะว่าอาจทำให้ไม่มีใครอยากทำงานร่วมกับคุณ หากคุณเป็นคนที่ขอโทษไม่เป็นนะครับ ข้อที่สามครับ เมื่อคุณรู้สึกเครียด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานอารมณ์หรือว่าสถานการณ์ที่ทำให้คุณหาทางออกกับเรื่องนั้นๆไม่เจอ แนะนำให้คุณลองหยุดคิดครับ หยุดคิดทันทีแล้วก็ลองถอยออกมาก้าวหนึ่งนะครับผม พอคุณถอยออกมาเนี่ย คุณอาจจะได้เห็นภาพหรือว่า ปัญหาที่มันเกิดจากตรงไหนเนี่ยได้ชัดเจนขึ้นเวลาที่คุณหยุดคิดและพยายามที่จะแก้ปัญหาอะไรต่างๆนะครับผม ให้ลองหยุดและถอยออกมาสักก้าวหนึ่งแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะครับ ข้อที่สี่ครับ อดีตไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวกำหนดอนาคตของเราเสมอเสมอไปนะครับผม ไม่ว่าคุณจะทำอะไรมาในอดีตผิดพลาดอะไรมา มันไม่ได้กำหนดอนาคตของคุณว่ามันจะแย่ไปกว่านั้นหรืออะไรขนาดนั้น แต่ในขณะเดียวกันอดีตที่คุณเคยได้ดีมากๆ นั่นก็ไม่ได้เป็นตัวตัดสินว่า อนาคตของคุณจะดีแบบที่อดีตเคยทำเหมือนกันนะครับ ข้อที่ห้าครับ ขอบคุณในสิ่งที่เรามีอยู่นะครับ อะไรก็ตามที่คุณมีอยู่ทุกวันนี้ให้คุณขอบคุณมันไปเถอะครับ ขอบคุณมันทุกวัน นะครับผม บางคนไม่สนใจของที่ตัวเองมีอยู่ แต่กลับพยายามหาของที่ตัวเองกำลังขาด ของที่ตัวเองไม่มี แต่จริงๆสิ่งที่เรามีอยู่ทุกวันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับผม ถ้าคุณขอบคุณสิ่งที่คุณมีอยู่ไม่ได้ และรู้สึกว่าทุกข์กับสิ่งที่คุณยังไม่ได้ ต่อให้คุณได้ของชิ้นใหม่มา คุณก็จะรู้สึกทุกข์อยู่ดีครับ เพราะคุณไม่รู้จักการขอบคุณในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วนะครับ ข้อที่หกครับ เราต้องพยายามอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น หรือพัฒนาตัวเอง คนข้อนี้ครับ คนเราสามารถเติบโตได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผม ขอให้คุณเป็นคนที่พร้อมที่จะปรับปรุงปรับเปลี่ยนอยู่เสมอนะครับ เพราะคนเรานั้นต้องเรียนรู้เรื่องราวอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว หากคุณไม่ปราศจากการ skill การเรียนรู้และเติบโตขึ้น ยากครับที่คุณจะสามารถรักษาระดับ การพัฒนาตัวเองได้ต่อไปนะครับ ข้อที่เจ็ดครับ เราต้องไม่ดูถูก คนอื่น เอ้ยขออภัยด้วยครับ เราต้องไม่ถูกคนอื่นครอบงำความคิด นะครับ ทั้งในแบบที่รู้ตัวแล้วไม่รู้ตัว โดยเฉพาะเวลาที่คุณรู้สึกอ่อนแอนะครับ เวลาที่เรารู้สึกอ่อนแอเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะโดนคนอื่น ครอบงำความคิดเราได้ค่อนข้างง่ายด้วยคำพูดคำจาอะไรต่างๆนานานะครับ ก็พยายามฝึกนะครับ ให้เราไม่ถูกครอบงำนะครับ ข้อที่แปดครับ ความสุขไม่ใช่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตเราตลอดเวลานะครับ ดังนั้นเรียนรู้ที่จะอยู่กับช่วงเวลาที่มีความสุขและก็ไม่มีความสุขเช่นกัน เพราะว่าทั้งความสุขและไม่มีความสุขมันคือ life ชีวิตนะครับผม มันเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนจะต้องเจออยู่แล้ว นะครับ ข้อที่เก้าครับ การที่เราผิดพลาด นั่นไม่ใช่ตัวตนของเราตลอดไป เมื่อเราผิดและเราเรียนรู้ เราอาจจะเสียใจขอโทษและแก้ไข และเราก็ไม่จำเป็นต้องแบกรับความผิดนั้นตลอดไปนะครับผม ข้อที่สิบครับ ภูมิใจในตัวเองครับผม ภูมิใจในความสำเร็จของตัวเอง หลายครั้งที่คนเราทำอะไรสำเร็จหลายอย่างครับ แต่ไม่เคยหยุดที่จะภูมิใจกับความสำเร็จของตัวเองเลย อยากให้คุณใช้เวลาชื่นชมตัวเองบ้าง เพื่อเพิ่ม self-esteem ในตัวคุณนะครับ ข้อที่สิบเอ็ดครับ เราสามารถควบคุมตัวเองในการตอบโต้กับคนอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอารมณ์คำพูดหรือการแสดงออกนะครับผม จงควบคุมและคิดวิเคราะห์ให้ดีก่อนจะตอบโต้กับบุคคลอื่นๆนะครับ ข้อที่สิบสองครับ คนที่อยู่ในชีวิตของเราต้องมีค่าคู่ควรที่จะอยู่ในชีวิตเรานะครับผม คือตัดคนที่ไม่จำเป็นหรือว่าไม่ดีออกจากชีวิตไปนะครับ เพื่อที่คุณจะโฟกัส กับเป้าหมายของคุณได้ดีขึ้นนะครับ ก็ไม่ใช่ถึงขั้นที่แบบว่า ไม่คุยเลยไม่ตัดเลยก็คือทักทายเราก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่ายิ้มให้เขาได้อะไรได้ครับแต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องไปสนใจเรื่องของเขาจนเกินไปประมาณนี้ ข้อที่สิบสามนะครับ ไม่มีใครดีหรือแย่ไปกว่าเราเพราะต่างคนต่างที่มาต่างพื้นฐานและทุกคนก็มีความแตกต่างกันเป็น original ของตัวเองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตัดสินใครนะครับ ข้อที่สิบสี่ครับการดูแลตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัวนะครับ Self care is not selfish นะครับสมมุติว่าถ้าวันนี้เราเหนื่อยมากเราอยากจะพักผ่อน เพื่อนอาจจะมาชวนหรือใครอาจจะมาชวนแล้วการที่เราปฏิเสธว่าเราไม่ไปมันไม่ได้แปลว่าเราเห็นแก่ตัวนะครับแต่มันอยู่ในช่วงเวลาที่เราแค่อยากดูแลตัวเองแค่นั้นเอง นะครับข้อสุดท้ายครับข้อสิบห้านะครับเราจะ พยายามอย่างสุดความสามารถที่จะมีชีวิตในรูปแบบที่เราต้องการจริงๆและเราอยากจะมีอะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิตจริงๆเราต้องพยายามทุกอย่างเพื่อเดินทางเพื่อค้นหาตัวตนที่แท้จริงของเราและถามหาสิ่งที่เราชอบและตั้งใจลงมือทำมันอย่างสุดความสามารถเท่าที่คุณจะทำได้ นะครับก็ ประมาณนี้ครับผมสิบห้าข้อแนวคิดนะครับที่คนที่เขา มีความมั่นใจจะคอยบอกตัวเองอยู่เสมอส่วนตัวผมเองแล้วผมทำทั้งสิบห้านี้สิบห้าข้อนี้เลยไหม ก็ไม่ไม่ครบครับแต่มีหลายๆอย่างผมเป็นคนที่ชื่นชมกับความสำเร็จของตัวเองบ่อยครับ ก็คือ มันก็คือมันมีแน่นอนอ่ะผมว่าทุกคนมันจะต้องมีสักข้อหนึ่งที่ผมเกยไปข้างเอ่ยไปข้างต้นนะครับผม สำหรับคนที่มีความมั่นใจจะคอยบอกตัวเองอยู่ก็ โอเคครับผมสำหรับเนื้อหาของคุณเจมส์ไมเคิลซามานะครับที่เขาเขียนบทความเอาไว้ นะครับโอเคครับวันนี้ก็ขอให้เป็นเช้าที่ดีนะครับผม ยังไงก็ขอให้ทุกคนผ่อนคลายในหัวใจของคุณด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Relax in Heart สวัสดีครับผม